บ
เสียงชัดภาพชัดเนาะ
กดก่อน
โอเค
ใช่ค่ะ
มันทำไมมันไม่ได้วะ ดำเนินรายการ
ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันแปะลิงก์ไม่ได้
ขอบคุณเด้อเอาปิดให้พี่หน่อย
ก่อนอื่นเลยเราจะบอกว่า พี่ตัว
ยังไงดี
สวยมาก
แล้วเองอ่ะตัวครึ่งหนึ่งของข้านะจริงๆคือครึ่งหนึ่งของข้านะอ่ะคนแบบรวดเร็วหัวใจแบบรวดเร็วขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะผ่านช่องทางของน้องด้วยเนาะวันนี้คนดู
สวยมาก
หนึ่งพันหกร้อย คนแล้วก็หัวใจ ห้าหมื่น แบบแป๊บเดียวแบบเร็วมากอะเป็นอะไรที่แบบเร็วสุดๆอะอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะในช่องนี้เนาะไม่เตือนอีกแล้วอ่ะ อ่ะทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแทนน้องก่อนแล้วกันเนาะเออวันนี้เรามีโปรดีๆคือโปร เจ็ดจุดเจ็ด บอกเลยว่าเป็นโปรที่แบบว่าเดือดมากๆบอกเลยเออไหนขออ้อนแฟนๆแบบขอหัวใจขอจอขอใจหน่อยไป
อืม ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะทุกค
อ่า
น ขอให้ถึงแสน
เองนี่นี่นี่เองนี่เอง
เอาเหรอ แล้วให้หนูคุยอะไรอะ
เองเองอันนี้ก่อนเองอันนี้ก่อน
มองอะไรอ่ะ
โอเค
แต่ว่าภาพชัดเสียงชัดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องอาจจะอยู่แบบว่าไกลแบบโทรศัพท์นิดนึงกลัวแบบทุกคนได้ยินเสียงไม่ชัดเจนเออขอขอจอขอใจเดี๋ยวใกล้แสนแล้วเดี๋ยวอุ้ยโคตรไวทำไมไวจังวะ
โอเค
เนาะ
โอ้ยแล้วใช่แล้วโอ้ยขอบคุณครับ
อะไรเป็นอย่างนี้เลยเหรอเออชัดครับโอ้โหอยู่ฉันอยู่นี่แหละ ฝากพี่ได้นะพี่ได้
เสร็จแล้วเย้ ไปเร็ว ทุกคนไปเร็ว
เออแล้วก็มีของขวัญอ่ามองทางนี้เอออันนั้นจอใหญ่กว่าไงทุกคนเราก็เลยอ่ะลืมว่าเป็นตรงนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตฝากโปร เจ็ดจุดเจ็ด ก่อนเลยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้จะมีโปรลาบูบูขอลาบูบูได้ไหมสักหนึ่งกล่อง
อื
ได้ไหมได้ไหมขอให้หน่อยขอได้หน่อย
มมีบูด้วยเหรอ
วันนี้มีโปรบูด้วยเพราะว่ามีหลายคนที่ว่าตอนณตอนนี้ยังไม่ได้ลาบูบูถูกต้องไหมล่ะก็อาจจะมีหลายคนได้ไปแล้วแต่ว่าวันนี้ไหนๆเราก็สมมติว่าเราเป็นแฟนคลับของน้ำตบผักอยู่แล้วเอออยากจะซื้อน้ำตบผักด้วยแล้วก็กล่องลาบูบูเหมือนมันแถมลาบูบูจริงๆได้ลูกอันนี้มันเป็นของเปล่า
อืม
<laughs> ไปถามไปถามน้องแอดมินไง อันนี้มันเป็นกล่องเปล่าพี่จะโชว์ลาบูบูแล้วมีโปรโชว์ลาบูบู พี่ต้องพูดคำว่าอะไรอะบัตรนี้เพราะว่ามันให้เหรอให้ลาบูบูใช่ไหมพี่เผลอพูดไปยังให้ใช่ไหม
ให้
เนาะพูดผิดก็ส่วนแทนพี่เลยนะเอออ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตวันนี้จะเป็นน้ำตบผักน้ำตบผักดียังไงเดี๋ยวขออนุญาตแบบอธิบายพอสังเขปสักยี่สิบวิแล้วกันน้ำตบแม่งช่วยเรื่องอะไรล่ะคะนี้มันจะยากนิดนึงนะพออยู่ในนี้ตะเกียบแบบบ้าได้แบบว่าอะเหอะนะคือมากอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าน้ำตบผักเลขจดแจ้งก็จะเป็นน้ำตบผักเลยช่วยเกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะผิวหน้าตัวนี้ใช้กับหน้านะคะใครที่เป็นสิวเป็นฝ้านะคะตัวนี้ช่วยได้ให้สภาพผิวหน้าดีขึ้นแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นสำหรับใครที่ผิวแห้งผิวแพ้ง่ายตัวนี้ใช้ได้นะคะมีรอยด่างดำต่างๆนะคะตัวนี้สามารถใช้ได้เลยจะเป็นแบบนี้ค่ะเออใช้เป็นประจำตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้เลยเออ
อืม
ตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายมากๆเลยเออสามารถใช้ได้เออเป็นแบบนี้เลยแล้วหนึ่งขวดแบบนี้ไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรแต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าทั้งหมดเนาะสามโปรโมชั่นนะให้น้องให้น้องเป็นคนบอกโปรโมชั่นดีกว่าอ่ะปกติแล้วหนึ่งขวดนะคะน้องนุ่นค่ะปกติแล้วหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาทวันนี้อ่ะเดี๋ยวเตรียมปักตะกร้ากันด้วยนะคะแอดมินแต่ละคนเตรียมปักตะกร้าด้วยนะไม่รู้อยู่ชมทางไหนวันนี้เหมือนคุยแบบผ่านบลูทูธกันหลายช่องทางมากเอออ่ะทุกคนค่ะปกติแล้วเนี่ยหนึ่งขวดนะคะไซส์ห้าสิบมิลลิลิตรปกติแล้วขวดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้เหลือขวดละเท่าไหร่น้องนุ่น
สวยมาก อืม <laughs> อืม เหลือขวดละ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ถูกมาก อ่ะถ้าปกติแล้วขวดละสี่ร้อยเก้าสิบแต่ถ้าซื้อวันนี้นุ่นลดให้จากสี่ร้อยเก้าสิบบาทลดเหลือสามร้อยยี่สิบเนาะแต่คราวนี้ซื้อสองขวดล่ะ
ใช่ค่ะ สองขวด
ลดอีกไหม
สองขวดโอ้ยปกติก็ก็น่าจะเกือบพันใช่ไหม
สองสองขวดเกือบพันค่ะสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบใช่
ไม่เอาไม่เอาสองขวดเป็นห้าร้อยห้าสิบพอ
อ่ะถ้าสองขวดให้ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่
โอเคงั้นขอโปรแบบใช้ต่อเนื่องเลยใช้ต่อเนื่องเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลขนี้คือเลขมงคลสี่ขวดน้องนุ่นขามา
สี่ขวด
สี่ขวดปกติแล้วสี่ขวดก็ต้องเกือบ สองพัน อยู่แล้วปะอืม
หนูขอกลมๆได้ไหม
กลมๆอ่ะว่ามาต้องได้อยู่แล้วแหละจะไม่ได้ยังไง เจ็ดจุดเจ็ด ขนาดนี้
<laughs> หนูขอ
แฟนๆเยอะขนาดนี้
<laughs> หนูขอพันถ้วน
เอามีคนกดได้สองสี่สองสองสี่ฮะฮะฮะ ฮะจริงเหรอ
คืออะไรอ่ะ
Account นี้
ก็ได้
หรอหรอมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนไม่ใช่ตัวเลขที่คุยกันนะคะแป๊บหนึ่ง
แอค account นี้
หรอ ขอโทรได้ไหมได้ไหมหรือไม่ได้ได้ไหมไม่แน่ใจว่าผิดผิด
น่าจะน่าจะได้
ผิดไหมต้องบอกนะเนี่ยค่ะใช่ค่ะสองสองสี่อะไรงงงงไปหมด
โชว์ โชว์เลยไหม
โค้ดส่วนลดอะไรทำไมถึงได้อะไรขนาดนี้ได้ไหมผิดยังไง
account เราไง ได้โชว์ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้
อ่ะนี่ไงมีคนกดได้เต็มเลยไม่เป็นไรนี่สองสองสี่สี่อะไร
สองสองสี่แสดงว่าเป็นแอค
ทำไมอะไรอะไร
วันวันนี้ลดอีก
แอคใหม่
น่าจะต
จากไหนจากใคร
ตอกลดอีก อาจจะตอกตอกหรือเปล่า
ต่อต่อ
อ๋อ TikTok เราพูดได้เลยก็อยู่ TikTok จะไปไหนละลูกจะไปไหนเองเองจะไปไหนก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
TikTok เราพูดได้เลยอ๋อ TikTok ลดให้โอเค โอ้ย
อุ๊ยราคาดีมาก
แต่ละคนแต่ละองค์แต่ละออยขออภัยในความสลวนน้องด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็เลยแบบงงแบบนิดนึงเออเพราะตัวก็
สองขวด
ค่อนข้างใหม่ลูกค้าบอกว่าได้สองร้อยยี่สิบสี่บาทลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะแบบว่าอุ้ยบางคนอาจจะงงนิดนึงเดี๋ยวขอแวบกลับมาแบบทางการนิดนึงลูกค้าขาปกติแล้วหนึ่งขวดสี่ร้อยเก้าสิบบาทวันนี้น้องนุ่นให้สามร้อยยี่สิบ
อืม
TikTok แอดให้เพิ่มอีกลดเหลือสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะทุกคนค่ะแล้วก็บอกก่อนใครมีโค้ดส่วนลดใช้ได้เลยแล้วก็ใครมีส่งฟรีใช้ได้อีกนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นสรุปเลยวันนี้จากราคาเต็มสี่ร้อยเก้าสิบบาทลดเหลือสองสองสี่ปรบมือ โอ้ สุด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 โอ้ยดันไวมากแบบแป๊บเดียวสี่สิบแปดแล้วอะงั้นเป็นหน้าที่ของนุ่นต่อแล้วถ้าอย่างนั้นเพราะทางการฉันเสร็จแล้วเรียบร้อยนึกออกปะ
โอ้ <laughs> ทุกคนรีบกดเร็วราคานี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าเขาขายราคาดีอยู่แล้วราคาคือแบบจึ้งอยู่แล้วแต่ว่า
เออ แล้วไม่แล้วน้องชอบเอียงข้างแล้วจนฉันไม่ได้อยากแกน้องอะไปโฟกัสอันนั้นเดี๋ยวตัวนี้นะมา
ใช่ <laughs> หนูอ่าน
เออเออมาเอายังไง
เร็วรีบเลยเพราะว่าตอนเนี้ย account แอคไหนที่เป็นแบบว่า account ใหม่จะได้ลดอีกเพราะว่าตอตอเขาให้ปกติแล้วราคา
จะย่อทำไมลูก
ชินครับชิน
ต่อต่อโอเคต่อต่อ
ต่อต่อ
อืมหนูย่อ
แต่เราก็ไลฟ์ใน TikTok นี่แหละทุกคนค่ะ
ใช่
I love
ปกติแล้วราคาเท่าไหร่นะหนูลืมแล้ว
ไวมาก นี่ไงตอนแรกอะห้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ว่าเราลดสี่ร้อยเก้าสิบแล้วใช่ไหมนี่ดูราคาเต็มได้เลยหนูน้อยเออวันนี้แบบลด หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะวันนี้งงมากก็คือ on top อะไรแบบเยอะแยะขนาดนั้นเอาจริงๆว่าราคาโปรที่น้องนุ่นให้อ่ะสามร้อยยี่สิบบาทคือถูกแล้วอันนี้ TikTok ให้อีกเหลือสองร้อยยี่สิบสี่บาทตะกี้ที่เห็นนะคะต้องบอกก่อนว่าน้ำตบผักของเราไม่เคยลดราคาไม่เคยทำ flash deal และตัวนี้ของขาดแล้วสองเดือนเพราะฉะนั้นของเพิ่งเข้าเมื่อวานน้องนุ่นพี่เพิ่งอันนี้ไปเมื่อวานนี้แจ้งว่าวันนี้จะมาก็เพิ่งไปเมื่อวานเพราะว่าของเพิ่งเข้าเมื่อวานวันนี้เราก็เลยโอเคโชคดีได้จัดโปร เจ็ดจุดเจ็ด แล้วคราวนี้
โอ
TikTok ก็ลดให้เราเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นวันนี้แค่
้ จุดเจ็ดพอดี
เจ็ดจุดเจ็ด เท่านั้นแล้วน้องนุ่นได้หยิบเนี่ยรอบเนี้ยรอบแรกพี่ก็ไม่ได้หยิบไม่ได้จับไม่ได้ทำการแบบว่าขายก่อนปล่อยก่อนเลยวันนี้วันแรกเนี่ยวันนี้ของเพิ่งเข้า
วันนี้วันแรก ทุกคนรีบกดเพราะว่าพูดไม่ทันพี่ตัวใช่ถูก
เออ หรือว่าฉันพูดเยอะนั่นฉันบอกแล้ว
พูดไม่ทันไม่ <laughs> พูดไม่ทันพี่ตัว ไม่พี่ตัวเขาพูดเก่งนะทุกคนน้ำตบช่วยในเรื่องอะไรคะ
ผิวน่ะเห็นไหมแม่ค้าจะมาแล้ว ผิวค่ะใครที่